ตอนนี้จะพูดถึงดินแดนเกม ที่เทพแห่งนักมวยผู้มีหมัดอมตะ เป็นผู้สร้างอีกครั้งหนึ่ง ฉันจะพูดถึง แถวหมู่บ้านนักกีฬา หมู่บ้านนักกีฬานี่ก็จะเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยเมืองใหญ่เลยแล้วก็มีทุกอย่างแหละมีที่ปลูกผักมีที่เลี้ยงสัตว์ทำเนื้อ หมูเนื้อวัวเนื้อปลา คือเป็นเมืองที่ คล้ายๆกับกันไดโนเสาร์ได้ด้วย มีตะข่ายมีล้อมรอบไปหมดแล้วก็มีหลังคากันไว้ เพื่อกัน monster เนี่ยเข้ามา ก็ดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ว่าเขาจะต้องอยู่ด้านในนั้นตลอด ถ้าออกมาก็โดน monster ฆ่า และการแข่งขันเนี่ย ก็จะพูดในงานต่อไป